ปัจจุบันผู้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมจำนวนมากรักษาผิดวิธีเช่นซื้อยาทั่วไปมาทานเอง หรือรับประทานยาแก้ปวดโดยพลการอย่างต่อเนื่องใช้ผลิตภัณฑ์ ที่ไม่ทราบแหล่งที่มาอย่างแน่ชัด ไม่เพียงแต่ไม่ช่วยให้โรคข้อเข่าเสื่อมดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้แย่ลงและส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพมากมาย เช่นกล้ามเนื้อลีบข้อผิดรูปเสี่ยงอัมพาตได้ตระหนักถึงอันตรายหากไม่ได้รับการรักษาให้ทันนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำจากสหรัฐอเมริกาได้ร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์ในไทย เพื่อทำการวิจัยและประสบความสำเร็จในการค้นพบผลิตภัณฑ์พิเศษที่ช่วยแก้ปัญหาที่ต้นตอของสาเหตุโรคข้อเข่าเสื่อม ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์ของโลกที่ช่วยให้ผู้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมหายจากความเจ็บปวดได้อย่างรวดเร็ว และสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัว ผลิตภัณฑ์นี้มีชื่อว่านมธัญพืชเพื่อกระดูกและข้อ Ovisure Gold นี่คือนมจากพืช 100%ใหม่ล่าสุด และเป็นรายแรกในประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองจาก US FDA ว่ามีผลลัพธ์โดดเด่นในการลดอาการปวดและฟื้นฟูกระดูกและข้ออย่างครบวงจร นมธัญพืช Ovisure Gold เป็นผลิตภัณฑ์เดียวในปัจจุบันที่ประสบความสำเร็จในการใช้ยูนิเวสทินซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์เฉพาะสำหรับกระดูกและข้อต่อที่ได้รับการยอมรับว่าปลอดภัยตามมาตรฐาน US GRAS และได้รับการจดสิทธิบัตรโดยฟรีบีริง โดยเฉพาะยูนิเวสทินเมื่อรวมกับแอโคมิน F และ MSM จะสร้างส่วนผสมที่ออกฤทธิ์สุดพิเศษ 3 ชนิด ซึ่งมีผลลัพธ์ที่โดดเด่นในการลดอัตราการเกิดโรคกระดูกพรุนเพิ่มการเสริมสร้างกระดูกใหม่ และฟื้นฟูกระดูกอ่อนที่ลงตัวที่สุด ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญจึงยกให้นมธัญพืช Ovisure Gold เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับผู้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม
ภูมิต้านทานที่ครอบคลุม
พอเรายืดขา มันแก๊บ มันเจ็บแล้ว พอลุกขึ้นยืนมันก๊อกเลยมันเนี่ยมันสีอ่ะมันก็จะเจ็บข้างในลึกๆอ่ะ มันเจ็บลึกๆอยู่ข้างในในหัวเข่าแล้วพอเรายืดขามามันลั่นก็คือมันจะร้อนเผาๆหัวเข่าอ่ะแล้วก็ต้องหยุดนั่ง คือพูดง่ายๆคือจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเลยแหละเริ่มแล้วไง กินตามพ่อเห็นพ่อกินแล้วอาการดีขึ้นแม่ก็เลยกินตาม สรุปตอนนี้ก็คือกินตลอดเลย อาการมันดีขึ้น ยืนทำกับข้าวได้นานขึ้น พอนั่งนานๆแล้วลุกขึ้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องยืนก่อนแล้วก็ออกเดิน เดี๋ยวนี้ลุกก็ออกเดินได้เลย เดินขึ้นบันไดก็ได้สบาย แทบจะไม่ปวดแล้วแหละคือเบาขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้ก็คือ happy กันทั้งครอบครัว
นอกจากนี้ Ovisure Gold ยังมอบสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายด้วยองค์ประกอบโปรตีนจากพืช 100%จากธัญพืชคุณภาพสูงนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาที่อุดมด้วยโปรตีนวิตามิน และแร่ธาตุที่มีประโยชน์มากมาย พร้อมด้วยรสชาติที่อร่อยถูกปากคนไทยแม้แต่ผู้ที่ทานเจหรือเบาหวานโรคหัวใจความดัน โดยไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงใด ๆ ดื่ม Ovisure Gold วันละ 2 แก้วปกป้องกระดูก ข้อต่อให้แข็งแรงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอิ่มเอิบมีความสุขในชีวิตได้อย่างเต็มที่